สวัสดีจ้า มื้อนี้ผู้สาวไทหล่มก็พามาเก็บอีปูเนาะ เอาไปเฮ็ดหยังกินมิน
เอาไปย่างกิน
เอาไปหมกกระดอง
อืม
จี้มัน เอาไปจี้เถอะ กำพุงดีๆดิ
เหี่ยวแล้วตัวนึง มันสิหนีบข่อย
ไหน ฉันจะจับให้ อ๋อ มันหนีบอันนี้ไว้ดิเนี่ย
เนอะคาด เดี๋ยวมันมีคาดดิ
โอ้ย
ตื่นเหมือนนี่มือ
อย่าหนีบสิลูก ปล่อย <laughs> มิ้น จับข้างหลังมัน อุ๊ย เอา
เดี๋ยว ได้เร็วอย่างเงี้ยเลงโยนมัน
จักไอ้หยังกัน ยุมไหม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ข้อยเห็นอยู่ในหุ่นตัวหนึ่งว่ะ หุ่นนี้ เอาตัวหุ่นก่อน เอาตัวที่มันเห็นก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ อุ๊ย บ่หันได้แต่ปลาซิว แม่นบ่
ได้ปลาซิว
บ่ต้องเอา
อย่าบอก เจ้าปล่อยไว้ได้ตัวแล้วดิ
อ๋อ กินหอยเชอรี่แทนก็ได้ดอก เอา
เนี่ยเนาะ นอนอยู่ในฮูแล้วตัวนึงนะ
ฮูเด้
ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ นี่ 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 ปูหนีบอีปีอีปีอีปี เจ็บหลาย ยุมถุงไว้ดีๆเด้อจ้า เดี๋ยวลองเอาไปซักนี่ออกก่อน เพื่อมันมี
โอ้ ปลาซิวแล่นเข้าเต็มเลยเบิ่ง
เอาไหม
เอาวะ
บ่ เอาอันนี้ออกก่อน
หัวซักลงไปกับโทรศัพท์มันเด้อ
ตัวน้อยๆนะบ่กินตินะ
บ่ บ่แซ่บ ได้ปลาซิวจ้า
เอามิน มินจับไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเอาไปก่อน
เอ้ยไปเอาในฮูนะ เดี๋ยว ทอดกระเป๋าไว้กันเดี๋ยว กระเป๋าเงินล้านที่อะไร
จ้าเบิ่งเด้อพี่น้องผู้สาวหากิน
เอา ที่ว่าปูห้อยติสู่ ไปได้ไวแฮะ
มันแล่นลงน้ำไปแล้ว ตั้งหลายตัวจับบ่ทัน
เดี๋ยว รอตักอีกไหมจ้ะพี่น้องเลย ไอ้เฮมิน เดี๋ยว <laughs> มีการรอห้อยเอาห้อยเซอรี่ก่อน
เอาไปก้อยกิน
เอา ตำเฮียได้บ่เนาะ เลิศ เอา เบิ่งดิเบิ่งตัวใหญ่ๆดิ ฮะ นี่
มาได้วะ
อย่าลวนอย่าลวน
มันแล่นข้ามทางดิ
จับดีๆที่หนัง ตาไวเวอร์ ตาหากินเด้อตาหากิน เอาหอยสลี นี่มินเอ้ยเห็นปูอีกตัวนึงแล้ว
ไหน
ตัวบ่ใหญ่ปานใดพอได้อยู่ อ๋อสำคัญนะ
ระวังนะ ได้บ่ อ้า อันนี้คาดอีตรงนี้คาดเดี๋ยวกู
ครับ บ่ได้
อย่ามาห้อยหนากูดี
เดี๋ยวเอ้ยเห็น นี่เดี๋ยวอีกตัวนึง ปู ตัวน้อยเอาบ่มิ้น ก็บ่น้อยปานใดดีละ เอาปูอะ
ตัวนี้มันลงน้ำแล้วกิน นี่จะป้อมห้อยตัวนี้
สายตาหากินจ้า
ตัวน้อย
เอาบ่ตัวน้อย
มันบนบแซบเอาห้อยนะนี่ตัวไงว้าว ห้อยกู
ไหน ไก่แฮ
ไก่โพด ว่าไปหามุ้งเป็นแปลนมาไปปอบมินิคำก่อน
ลองมึงก่อน เลิศ
ได้ดิ
ได้หือ
เอาสู
ปูแถวนี้ดื้อใช่ไหมสิ คือมักนีบตัวนี้ไว้ให้ล่ะ
ปูมันตัวนิ่มเป็น
มันล้อคาบไหม
ไอ้หอยต้องกิน
ให้เดินไปดูตรงหุ้น มินเดินลงไป ค่อยๆเอา <laughs> ค่อยๆก่อน เอาอีตองคอไปก่อนเด้อ เห็นอย่างเว้ย
เออยังเห็นตัวปูอ๋อ
มันอีลงข้างหน้าก่อน เอาคนละตัว เฝ้าอีนี่นะ เอาปู มินไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว ตัวนี้
เออ อีกตัวหนึ่งเมฟเอเลสอยู่เนี่ย
เดี๋ยว ไอ้อันนี้ผม
เออ ขึ้นมาบัดเนี้ย
นี่ดี
ไหน
มันคือตัวนี้ค่ะตัวนี้พอกินมันนิ่มเกิน
ตัวใดบอกเป็นตากับปอนไป มีบ่ ไปฟังไปเบิ่งฟังวะขึ้นมา
ทำไม
เออก็เห็นตัวเดียวสู
ฟาวไหน นี่เด็ดตัวนึงวะ โอ้ยนิ่ม ปูคือนิ่ม
มันล้อคาบเพื่อ
เนี่ยมีคนพักใจ
กินไหมเก็บย้อนไป เจียวบะเขีย
ว่าจะกินยอดจะกิน
อ๋อกินน้อยมันนะ มีบ่ มีดอกหยัง
ขี้ตุ่ม โอ้ย <laughs> สาวหัก เห็นอย่างนี้กินเบิด
แซ่บเบิดจ้า เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้ดิ มันมาหยัง หมอยค่อยๆหมอยมันอีได้ยินเขาเดินพอนะ มีแต่ปลาซิว แหนมมึง เดินไป
โอ้ยโอ้ยลืมเอาปูออก
โอ้
นี่ต้องตัวแข็งๆจริงๆไอ้พี่น้อง นี่เลย
ไหน ไหนไหน
โอ้ไล่จัง ตามทางก็มี
มุ้งเอาปูกับโมเมนไกลๆบ้านเด้อ เขาอีแลนนี่เฮาหรือว่า <laughs> ได้วะ
โอ้ยตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตาย
มันตาย มึง อันหอยคนเดินหรือว่าหอยงัวยางไง ค่อยๆ น้ำลดเราพี่น้องเลย เดี๋ยวไปเบิ่งตรงหุ้นก่อนเด้อ โอ้พุ่นเด้
ไหน
บ่ได้บ่ได้เห็นอีปูแล้ว
โอ้ยใครได้หอยที่กัน
อ๋อ เอ้ยเอ้ย นี่ ว้าหลายๆแล้วเด้อ เอาเครียดเถอะวะ เครียดโดด เสร็จเจ้าของนี้น่ะ
โอ้บ่ได้ เปลี่ยนเบิด
หากินเนาะ ค่อยๆ ค่อยมอยนะจ๊ะ ได้บ่ อันนี้อันนี้
อย่าป๊อปอย่าป๊อป
เห็นแล้ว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  บ่ได้ซ้ำ
โอ้ยได้สองตัวอย่าป๊อปอย่าป๊อป
เฮ้ย ตักเอาแล้ว เฮ้ยไป ปูนี่ เหลือ เหี่ยวตัวเดียวจ้าติ เหี่ยเบิด
นี่นี่แล้วนี่
เกือบ เกือบอ่ะ
เจ้า
เดี๋ยวเกือบไปได้เหี่ย เพราะอะไร เบิ่งแม่เกือบลอยอยู่นี่นะ
เกือบ โอ้ย
เพราะอะไร เมื่อยหัว นี่นี่นี่มินมิน
เดี๋ยว
สองตัวเลยเร็ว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  สองตัวสองตัวสองบอกว่าตาก็มืดก็มัว
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย เอาดีดี เฮ้ยเฮ้ย ไปดี
ไปไหนวะ
อยู่ตรงนั้นน่ะข้างฟังนั้นน่ะตัวนึงอะ บ่ได้ดอกตัวนั้นน่ะ นะเอามือจับเอาตรงนะ
ไหน
ก้มลง ข้างฟังเลย ขี้ยาบังอยู่
ไหนวะ
ลงนะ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  เออฮะนะฮะนะ ไปอีก โอ้ยนะไปแล้ว
ค่อยบ่เห็น เนี่ย ได้แล้ว
<laughs> ได้เสยติ ได้ตัวน้อย ไป
กินเกลือปะจ้า
<laughs> เกือบ เกือบ เหยี่ยวปูตัวเดียว เหยี่ยวปูตัวเดียวทิ้งทั้งหุ่งติ ไป
ที่ไหนตัวนี้
ค่ำแล้วละ เดี๋ยวเราไปหากันไหม เดี๋ยว
หา
หาหมองอื่นต่อ เดี๋ยวอีไปหาหมองอื่นต่อเลยจ้ะ อันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้สาวไทหล่มนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าหยัง
พอแล้ว